ขอให้มีสติมากๆ คิดทบทวนตัวเองเยอะๆ ว่าอะไรที่มันไม่งาม อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันควรจะละ ละได้แล้ว ทุกคนรู้ตัวดีว่า มโนสุจริตคืออะไร วจีสุจริตคืออะไร กายสุจริตคืออะไร ดังนั้น มีสติระลึกรู้ ดำรงตนอยู่ด้วยความดีงาม อะไรเป็นบาปอะไรเป็นบุญทุกคนก็ทราบ อะไรควรไม่ควรทุกคนก็ทราบ แต่ทำไมยังขาดสติที่จะทำในสิ่งที่ไม่ควร ยังขาดสติและปัญญาที่จะขวนขวายกระทำในสิ่งที่ควร ก็ควรที่จะได้สติกันนะคราวนี้ เพราะเวลากำลังหมดไปหมดไป เวลากลืนกินทุกอย่างแม้กระทั่งตัวของเวลาเอง ขณะที่พวกเรากำลังยืนเดินนั่งนอนอยู่เดี๋ยวนี้ พวกเราทั้งหลายก็กำลังถูกเวลากลืนกิน ทำไมไม่มีความรู้สึกหวาดกลัว สะดุ้ง ต่อความแก่ชรา ต่อความเจ็บไข้ได้ป่วย หรือมรณะภัยที่กำลังจะใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา จะแตกดับกันอยู่แล้ว เพราะขาดสติขาดความระลึกได้ ถ้าหากว่ามีสติมีความระลึกได้ ก็จะอยู่ด้วยความไม่ประมาท